จริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมั้งคะพี่ฮาร์ทที่มีข่าวออกมาว่าคุณ
ครับ ฮะ
Ploy เขาเลิกกันกับคุณนาวินต้าแล้ว
อืม
แม่มันจริงเหรอเพราะว่า
อืม
เออจริงหรือเปล่าอยากรู้เหมือนกัน
ทั้งคู่นี้ผมว่าเหมาะสมกันดีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็รักกันด้วยนะฮะแต่ล่าสุดนี่มันมีข่าวแต่ส่วนใหญ่ข่าวลือนี่มันมักจะจริงนะ
อ่า นั่นน่ะสิเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าไม่มีมูลน่ะ
อ้าว ครับ
สุนัขไม่นะเออ
ไม่มีมูลหมาไม่อะไรนะไม่มีมูลหมาไม่ขี้นะฮะเอ๊ะมันมูลมันก็ใช่นะ
ไม่มีมูลหมาไม่ขี้พูดง่ายๆใช่ เออ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือน้อง Ploy Chermarn เปิดตัวนะครับไปเป็นพรีเซนเตอร์นะเปิดตัวน้ำหอมภายใต้ ชื่อตราสินค้า Ploy Chermarn Drama Queen โอ้โห
โอ้
เหมือนฝรั่งเลยนะเมืองนอกนี่นะฮะ
Drama Queen
อลิซาเบธเทเลอร์หรือดาราดังๆเขาก็มีน้ำหอมของเขานะ
ค่ะ
Poison อะไรเงี้ยอันนี้ Drama Queen
อ่า เอาก็เหมือนของอะไรอ่ะคุณอ้ำก่อนหน้านี้ก็มีน้ำหอมของคุณอ้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีอะไร เหรอ ส่วนใหม่เจริญปุระของผมมีน้ำ
อืม แม่น้ำ <laughs>
น้ำ
<laughs> น้ำใหม่น้ำแร่
น้ำแร่ ค่ะ
นะฮะอ้าว Ploy Chermarn นะครับทำงานรับทรัพย์ปีใหม่กับการเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอม Ploy Chermarn Drama Queen ซึ่งเป็นน้ำหอมที่ผลิตขึ้นเป็นรุ่นเฉพาะสำหรับ Ploy โดยบริษัทผู้ผลิตคือ Bell Perfumes นะฮะ
ค่ะ
เป็นผู้ผลิตให้กับนักแสดงระดับแนวหน้าของเมืองไทยเช่นอ้ำพัชราภาชมพู่อารยาแล้วก็มีการเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 8 มกราคมที่ศูนย์การค้า Central World นะฮะซึ่งน้ำหอมรุ่นนี้ Ploy Chermarn มีส่วนร่วมในการเลือกกลิ่นแล้วก็บรรจุภัณฑ์ด้วยตนเองทุกขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้อง Ploy เกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมก่อนแล้วเดี๋ยวมาฟังเรื่องเกี่ยวกับน้องนาวินต้าครับ
เป็นน้ำหอมที่เป็นบริษัทน้ำหอมที่เขาทำกับเซเลบทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมาดอนน่าบิยองเซ่แอเวริล ลาวีนแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ประเทศไทยก็จะมี พี่อ้ำพัชราภา แล้วก็มีชมพู่ แล้วก็ Ploy ก็เป็น นักแสดงคนที่สามค่ะที่ทำของประเทศไทยค่ะ
เออ กลิ่นนี้ test เองเลยไหมครับ
ก็กลิ่นแล้วก็คอนเซปต์ทุกอย่างมันก็คือเราเลือกเองหมดเลยอะค่ะ มันก็คือ signature แล้วก็มันก็คือความภาคภูมิใจของ Ploy ที่แบบแบบครั้งหนึ่งเราในชีวิตเราได้มีน้ำหอมเป็นของตัวเอง แล้วเป็นแบบสิ่งที่เราทำเองทั้งหมดเลยอะค่ะ ก็ทุกกลิ่นทุกขั้นตอนเราก็ต้องเป็นคนแบบเลือกสรรอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราเลือกกลิ่น
ทำไมถึงเป็น drama queen ก็เพราะว่า Ploy ทำงานตรงนี้แบบมา 19 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เกิดจากทางมาทางสายดราม่าด้วยเล่นละครเลยคิดว่า ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วเพราะว่าประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จจากบทดราม่าด้วยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น drama queen นะ น่าจะแบบเข้ากับคอนเซ็ปต์เราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลิ่น ครับ
กลิ่นก็จะเป็นแบบว่า เซ็กซี่แบบมันจะมีกลิ่นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมันมีเสน่ห์แล้วก็ หวานซ่อนเปรี้ยว แล้วก็มี character ซึ่งมันบอกว่ามันเป็น character Ploy เลย เพราะว่ามันคือสิ่งที่แบบ Ploy ทำแล้วก็ผสม แล้วก็เป็นกลิ่นที่ Ploy ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมพิเศษมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบดอกมะลิจากอียิปต์อะค่ะ เป็นพันธุ์พิเศษเลย หรือว่ามีรากไม้ที่ใส่เข้าไปแล้วแบบจะทำให้แบบเกิดเสน่ห์เย้ายวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบพวก ฟีโรโมนเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เ Ploy ยังเปิดใจถึงเรื่องข่าวลือที่บอกว่า Ploy กับนาวินต้านะครับแฟนหนุ่มเนี่ยเลิกกันน้อง Ploy บอกทุกอย่างยังปกติค่ะความสัมพันธ์เหมือนเดิมส่วนเรื่องฉลองปีใหม่ที่ไม่ได้ไปเข้าดาวด้วยกันนะฮะ Ploy กับนาวินต้าเนี่ยน้อง Ploy บอกว่าทั้งคู่ต่างก็มีเวลาเป็นส่วนตัวและต่างก็นัดสังสรรค์กับเพื่อนของแต่ละคนจึงไม่ได้ไปเข้าดาวร่วมกัน ไม่ได้เข้าดาวร่วมกันนี่มันบ่งบอก
เออ
ไอเราก็คนนอกพูดไปเรื่อย
ค่ะ
นะฮะเขาเจอกันแทบทุกวันเข้าดาวก็ต่างคนต่างก็ไปเข้าดาวสิไม่เห็นแปลกอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่หรอกคือหนูงงอ่ะ คืองงกับอะไรรู้ไหมคือข่าว จะบอกว่าแหมเล่าได้ไหมวะเนี่ยวันนี้ <laughs> ขอโทษ
เล่าเลย
ขอโทษ
โอ้โหเล่าเลยช่องเรานี่แหละ
ไม่ใช่
ช่องเราตอนนี้เป็นช่องที่คนทั่วประเทศเขาบอกว่าเป็นกลางมากที่สุด
คือ
เพราะฉะนั้นพูดได้ทุกเรื่อง
ก็ดูสิ ตอนช่อง3ระงับข่าวอ่ะสรยุทธ์ไม่มาพูดสักแอะเลย
แหมเขาอยู่ช่อง
นะ
เออ
ไหนคะพี่
ก็เกินนะ <laughs> เอาจริงๆตอนที่มีเรื่องไวรัสนก
แม่
เออ
TNN ของเราก็ออกข่าวแต่ออกข่าวให้เชิญมาซื้อไก่ CP เห็นไหม ถ้าเป็นคนอื่นนี่เงียบนะไม่ออก
พี่ ถ้าพี่ไม่มีประโยคหลังพี่จะดูดีมาก พี่จะดูดีมาก
โอ๊ยฉันไม่รู้จะไปยังไงเลย
เอาเนี่ย TNN เราเนี่ยเป็นกลางที่สุดเลยเอางั้นน้องนัทมีอะไรเล่ามาเลย
อ่า <laughs> ไม่คืออย่างที่บอกคือหนูก็เห็นข่าวนี้แหละมาตั้งแต่ช่วง
นะฮะ
อืม
เดือนพฤศจิกายนแล้ว
อืม
ว่าเอ้ยตกลงเขายังรักกันอยู่ไหมหรือว่าเขาเลิกกันตอนนั้นคนก็พูดถึงเยอะมากว่ารู้สึกว่าคุณนาวินต้าเขาถ่าย
อืม อืม
อืม
ละครอะไรสักเรื่องอ่ะมารยาริษยาเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วปรากฏว่าโดยปกติเนี่ยเวลาถ่ายละครปุ๊บเนี่ยจะเห็นคุณนาวินต้าเนี่ยมักจะแบบมีโอกาสจะหลบมุม
อ๋
ไปคุยโทรศัพท์แล้ว
อืม
อ
ก็ได้ข่าวว่าปลายสายก็คือน้อง Ploy นั่นแหละแต่
อืม
อืม
ว่าเวลาคุยกันเนี่ยหน้าตาเขาจะไม่ได้แบบแช่มชื่นมีความสุขนึกออก
โอ้โห
อืม
ไหม
นึกออกเลย
คือน่าจะแบบอารมณ์จะเสียเครียด moody มากแล้วก็
เครียด เครียดเครียด
อืม
บางครั้งเนี่ยเคยถึงขั้นที่ว่าเขาก็เล่ามานะคือที่อ่าน
ตะโกนนะ
อืม
มาไม่ได้ตะโกนพี่เอาโทรศัพท์ปาทิ้งพื้นไปเลย
อืม
ปาโทรศัพท์กับพื้นไปเลยอ่ะแล้ว
โอ้โห
อืม
อารมณ์ในการที่จะถ่ายทำต่อมันก็ถ่ายทำไม่ได้ก็ต้องมีการพักกอง
อืม อืม
อืม
เอออันนั้นอ่ะก็เลยทำให้มีข่าวว่าโอ๊ยเขาไม่ค่อยจะสบอารมณ์กันแล้วล่ะแล้วหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยวันสิ้นโลกอ่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ณวันนั้นน่ะ
21
เออใช่คุณ
ธันวา
Ploy เนี่ยเขาเคยโพสต์ภาพรูปของเขาอ่ะเป็นรูปเขาอ่ะลงในอินสตาแกรมไปพักผ่อนที่ศรีพันวา
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วเขาก็โพสต์ว่า
ที่ภูเก็ตนะ
โสดรับวันสิ้นโลก
โอ้โห
อืม
เออนั่นแหละประมาณนั้นแต่
อืม
เออ
ที่หนูบอกว่าคือหนูก็ไม่อยากจะบอกไม่ได้ว่าเขาเลิกกันไม่เลิกกันอะไรยังไงเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยในคืนคริสต์มาสอีฟอ่ะ
โอ้โห ครับ อ่า
คุณนาวินต้าก็บินไปหาคุณ Ploy ไปฉลองวันคริสต์มาส Christmas Eve กันที่ศรีพันวาเหมือนกัน
ที่ อ๋
อ่า
เขายังถ่ายรูปลงอินสตาแกรมเลยแล้วบางรูปเนี่ยคุณนาวินต้าเขานอนอยู่บนเตียงนะ
อ อืม อืม
แล้วก็ ที่แก้มอ่ะมีรอยจูบอ่ะเป็นรอยลิปสติกอ่ะ
รอยลิปสติก
คุณ Ploy ก็ถ่ายลงใน Instagram ก็ยังมีคนไปกดไลค์กันเยอะแยะแบบให้กำลังใจความรักของทั้งคู่ก็เนี่ยแหละก็หนูถึงบอกว่าที่ถามว่าเขาเลิกกันจริงไหมก็เลยไม่แน่ใจไง
อืม มันก็อาจจะเป็นคนรักกันมันก็เป็นธรรมดาลิ้นกับฟันก็อาจจะมีทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
ใช
บ้างดีกันบ้า
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
่
งทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยละมั้ง
ลองไปฟังไหมว่าคุณ
ว่าแต่
Ploy เขาพูดยังไงบ้าง เกี่ยวกับเรื่องนี้
<laughs> ฟังน้องนัทพูดแล้วพี่ฮัทไม่อยากจะฟัง Ploy เลย <laughs> เพราะฟัง Ploy แล้วดูเหมือนเขาเมค <laughs> อ้าวยังไงก็เราก็เตรียมคลิปเสียง Ploy ไว้ไปฟัง Ploy พูดเกี่ยวกับเรื่องของนาวินต้าครับ
ก็ตอบไปแล้วชัดเจนรอบนึงอะค่ะ ที่เห็นกันวันนั้นนะจำได้ว่า
วันนี้ไปคู่กันใช่ไหมวันนั้น
ไม่ถึงเดือนประมาณต้นเดือนธันวาเนี่ยค่ะก็ตอบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย Ploy ก็ไม่มีคำตอบอะไรแล้วอะค่ะ
เออเออ ต้นเดือนครับ ครับ อยากให้ยืนยัน
ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เออ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องมันก็เป็นการคาดเดาคิดไปเองเออเองสรุปเองอะนะคะแบบ Ploy เองก็ต้องมาตอบ Ploy เรื่องในความว่าเรายังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทุกคนก็โอเคดีก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงแล้วก็ถามไถ่กันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ชีวิตเราก็ปกติดีอะค่ะ
เรื่องฉายาคนบันเทิงหน่อยละกันปีที่แล้ว เป็นยังไงบ้างสำหรับฉายาเรา
ยังไงบ้าง
มีทุกๆปีค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับพอ
กับฉายานี้เราโอเคไหมกับอย่างนี้
Ploy โอเคก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
สำหรับ Ploy ไม่ได้มองว่ามันแรงมันแรงไปใช่ไหม
มันแรงไปไหมครับ
ไม่อะค่ะ เราก็คิดเป็นขำๆนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ก็ตลกดีอะ
แต่เราไม่ได้เราไม่
<laughs> ก็โดนทุกปีนี่นะ
แต่เราไม่ได้ซีเรียสใช่ไหม
ไม่ซีเรียสละค่ะ ก็ คือ Ploy ไม่ซีเรียสแล้วเพราะ Ploy คิดว่าก็ช่างมันเถอะก็ข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนๆก็จะซีเรียสแทนแฟนคลับเขาก็จะซีเรียสเขาก็มาบ่นในอินสตาแกรมว่าแบบอ๋อนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เครียดแทนเรานะคะ แต่ว่าเราก็มองเป็นเรื่องขำไปละกัน ก็คงเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะก็ happy อะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะฮะนี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าถึงแม้ปีใหม่ผ่านมาแล้วน้อง
ค่ะ
Ploy อาจจะได้รับฉายาจากสื่อไปในทางที่ลบนะฮะแต่ยังว่านะครับของจริงก็คือของจริงนี่เห็นนะงานก็ยังเข้ายังมีงานล่าสุด
ค่ะ ค่าตัวก็ยังแพงอยู่นะ
โอ้โหนะฮะแล้วก็ยังสวยคือพูดง่ายๆว่าโอเคเอาละนะฮะดารายังไงก็คือดารา
อืม
ค่ะ
ดาราไม่ได้ perfect ไม่ได้สมบูรณ์นะครับก็ดาราก็เป็นมนุษย์เหมือนอย่างเรานะฮะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ว่าแต่ว่าถ้าเกิดต้องการใครจะมารับดีดใจก็บอกที่ฮาร์ดนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนอยากจะรู้วิธีดีดใจของพี่นี่ยังไงคะ
เออ พี่คะ
ต้องมีคานงัดคานดีด